สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เนาะ เอ่อ น้องเขยก็ไปเก็บมะม่วงเนาะมาจากที่สวนนะ เป็นมะม่วง แบบเนี้ย ลูกเขาเล็กๆเนาะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ ก็เลยมาจัดการล้างทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกมะม่วงกันนะ นี่คืออุปกรณ์ของเราค่ะ ล้างแล้วนะคะมะม่วงนี้เนาะ จัดแจงปอกเปลือกมะม่วงค่ะ นี่ค่ะปอกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตปอกมะม่วงทั้งหมดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูกันเนาะว่าเราจะทำยังไงต่อค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกมะม่วงแล้วเนาะ ก็นำมะม่วงไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เตรียมฝานนะคะ จะฝานจะสับหรือจะขูดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยเนาะ แต่วันนี้บัวบุษบงจะใช้นี่ค่ะ เครื่องมือทุ่นแรงเนาะ ขูดค่ะ ทุกคนจัดการขูดเลยค่ะ ขูดไป จนหมดเลยเนาะ หรือตามที่เราต้องการนะ อยากจะ ใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ขออนุญาตขูดมะม่วงก่อนนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปในหม้อหุงข้าวเนาะ หรือบางคนอาจจะ ทำกับ เตาแก๊สก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกเนาะอันนี้ใช้หม้อหุงข้าวทำนะคะ ก็เติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเนาะ พอดูว่าน้ำตาลทรายละลายแล้วน้ำตาลทรายก็แล้วแต่เราเลยเนาะ เราก็ นี่ค่ะนำมะม่วงที่ขูดไว้สักครู่นี้ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็คนเนาะ คนมะม่วงแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้มนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่งเนาะ แล้วค่อยมาชิมรสชาติเนาะ เนี่ยมะม่วงน้ำเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบที่จะให้เขาเป็นแยมเนาะ ก็เติมน้ำลงไปเยอะๆเนาะ แล้วก็สามารถที่จะนำมะม่วงนี้นะคะ น้ำมะม่วงเนี่ยนะไปใส่น้ำแข็งแล้วก็ทานได้นะ นี่นะคะ แต่นี่เดี๋ยวเราจะทำเป็นแยมเนาะ เก็บเอาไว้ทานกับขนมปัง หรือขนมปังกรอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือด แล้วค่อยมาชิมรสอีกทีนะคะ สักพักหนึ่งเนาะ น้ำก็จะเริ่มเดือดแล้วค่ะ เราก็พยายามคนหน่อยเนาะ เดี๋ยวเขาจะติดก้น เนี่ยกำลังดีเลย เนี่ยถ้าใครจะทานเป็นน้ำมะม่วงก็ขนาดนี้ก็ได้แล้วนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปอร่อยค่ะ ชื่นใจ แต่เดี๋ยวเราต้องเคี่ยวไปอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้เติมเกลือเข้าไปนิดหนึ่งเนาะ แล้วแต่เราเนาะ ชอบแบบไหนก็รสชาติอย่างนั้นเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวๆก็สามารถเติมน้ำมะนาวลงไปได้เนาะ อันนี้ก็เป็นรสชาติที่พอดีแล้วค่ะ หวานนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็เค็มนิดเดียวนะคะ อร่อยค่ะทุกคน ชิมแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาใส่ก็โอ้อย่างอร่อยเลยนะคะ หรือจะไปทำเป็นท็อปปิ้ง เอ่อ หน้าไอศครีมเนาะ ก็เข้าท่าดีนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่บุษบงจะได้มีกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ